จังหวัดระยองจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อเช้าที่ผ่านมานายชนะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ณ อาคารอเนกประสงค์วัดหนองตะแบก ตำบลชากบก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง มีนายดานัยยี่ผู้ในอำเภอบ้านค่าย พร้อมด้วยส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้นำชุมชนและเกษตรกรกว่า 200 คนเข้าร่วมงาน ภายในงานนอกจากมีการจัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้ว ยังมีการแจกพันธุ์พืชพันธุ์ปลา และการทำหมันสุนัขและแมวอีกด้วย นายโอภาสกว้างมาก หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช ปฏิบัติราชการแทนเกษตรจังหวัดระยองกล่าวว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์จึงได้จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี โดยการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยกิจกรรมภายในงานได้เปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ได้แก่ คลินิกปศุสัตว์ คลินิกพืช คลินิกประมง คลินิกดิน คลินิกชลประทาน คลินิกบัญชี คลินิกปฏิรูปที่ดิน คลินิกสหกรณ์ คลินิกกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง คลินิกสาธารณสุข คลินิกพืชสวน และคลินิกอารักขาพืช นอกจากนี้ยังให้บริการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ คลินิกสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดระยอง สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยอง ด้านนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองกล่าวว่า โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรในพื้นที่ พร้อมกับถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรไปในคราวเดียวกัน เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเกษตรกรจะได้รับบริการแบบครบวงจรในทุกๆด้าน เป็นการนำบุคลากรและองค์ความรู้ด้านการเกษตร มาให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรถึงในพื้นที่
จะเห็นว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานั้นทรงเป็นห่วงเป็นใยราษฎรที่ทำอาชีพเกษตรกรรมนะครับที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศตั้งแต่ดำรงพระอิสริยยศเป็นพระบรมโอรสาธิราชแล้วพระองค์ท่านก็ ให้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา เพราะว่ากระทรวงเกษตรนะครับเป็นหน่วยงานที่มีองค์ความรู้มากที่สุดรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรอาชีพหลักของคนไทยเรา ก็คือการเกษตร เราอาจจะคิดถึงข้าวเป็นอาชีพหลัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ พระบรมวงศานุวงศ์ที่เป็นห่วงเป็นใย เพราะว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำตัวอย่างไว้ พระองค์ทรงตรากตรำพระวรกายที่จะดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชลประทานไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรับปรุงดินไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่ราษฎรเดือดร้อนและจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรดีขึ้นพระองค์ทรงทำตลอด เพราะฉะนั้นเรา ในฐานะที่เป็นคนไทยก็ต้องน้อมนำเอาแนวพระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานั้นมาใช้ประโยชน์